สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มุมเกษตรจะมาทำคลิป ให้เพื่อนๆดูนะคะ เกี่ยวกับ แอสโตที่เขามีความพิเศษแล้วก็ราคาก็แพงมากด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูผิวเผินดูผ่านๆนะคะแอสโตทั้ง 6 ต้นนี้มีลักษณะที่ไม่แตกต่างกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะว่า3ต้นข้างบนนี้เนี่ยเขาจะมีความพิเศษนะคะ ก็คือเขาจะออก V นะคะ ออก V เป็นยังไง เรามาดูกันเลยนะคะ ออก V ก็คือลายของเขาเนี่ยจะออกเป็นตัว V เห็นไหมคะ ตัว V แบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า V type นะคะ หรือว่าเขาแบบออกเป็นรูปตัว V นะคะ เห็นไหม แต่ละต้นเขาจะมีเป็นรูปตัว V แบบนี้นะคะ ต้นนี้ก็ออก V แล้วเช่นกันนะคะ แอสโตที่ออก V แบบนี้เนี่ยราคาจะแพงมากนะคะ แล้วก็ราคาก็จะอยู่ที่ลายของเขาด้วยนะคะ ยิ่งลายชัดเนี่ยยิ่งลายมีความพิเศษ หรือว่าลายออกทั่วทุกภูเนี่ยราคาก็จะแพงนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าลายต่อกันสวยๆก็จะยิ่งแพงเข้าไปอีกนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้เนี่ย3ต้นนี้นะคะ จะเป็นแอสโตคาบูโตะซูเปอร์คาบูโตะตัวธรรมดานะคะ ก็คือ เขาจะมี dot ที่ใหญ่ไม่เหมือนตัวคาบูโตะธรรมดา ก็คือ dot ของเขาจะใหญ่นะคะ เขาจะเรียกว่าซูเปอร์คาบูโตะนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมุมเกษตรจะทำคลิปเปรียบเทียบนะคะคาบูโตะกับซูเปอร์คาบูโตะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะ แต่วันนี้เนี่ยมุมเกษตรจะมาพูดถึงแอสโต V Type กับตัวธรรมดานะคะ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเนาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เป็นมือเก่าหรือว่าศึกษามาสักระยะแล้วเนี่ยก็จะสามารถแยกออกได้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่ เป็นมือใหม่นะคะ ก็อาจจะยังไม่รู้นะคะว่าแอสโตที่อยู่ในมือเนี่ยราคาแพงหรือราคาถูกนะคะ ก็ให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ดูตามมุมเกษตรเลยนะคะ ก็คือ ถ้าเราสังเกตนะคะว่า บน dot ของเขาเนี่ยมีเป็นตัว V แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าต้นแอสโตของเราต้นนั้นเนี่ยราคาจะแพงนะคะ เพื่อนๆอย่าไปปล่อยถูกๆนะคะ อย่างมีเพื่อนคนนึงนะคะเขาบอกว่าเขาได้ V มาต้นละ50ซึ่งมุมเกษตรตกใจมากนะคะ ก็ คนที่ขายนี่เขาอาจจะแบบยังไงอ่ะเขาเป็นมือใหม่หรือว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการนะคะเขาก็เลยไม่รู้ว่ามีราคานะคะ จริงๆตัว V แอสโตที่ออก V แล้วเนี่ยราคาจะแพงมากนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูแล้วก็ราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ความสวยงามของ V ที่เขาขึ้นเขายังไงอ่ะ เขาเกิดขึ้นด้วยนะคะ อย่างหัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นซูเปอร์ V นะคะ ก็คือแบบยังไงอ่ะ คือหน้าเขาจะออก dot เยอะมากเต็มไปหมดอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมุมเกษตรก็ยังไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะคะ ก็คืออยู่ที่ว่าลายเขาสวยหรือไม่สวยแค่นั้นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่ามุมเกษตรจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดู สังเกตเขาเรียกว่า เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดู ชัดเจนให้ออกให้ดูอย่างชัดเจนแล้วกันนะคะ ให้เห็นภาพแล้วกันนะคะว่า แอสโต V เป็นยังไงคาบูโตะซุปเปอร์คาบูโตะทั่วๆไปเป็นยังไง แค่นี้แล้วกันนะคะ ก็คือ V เขาก็จะออก V เหมือน3ต้นนี้นะ ดอทของเขาอาจจะไม่เหมือนกัน V อาจจะออกไม่เหมือนกันนะคะ แต่ขอเพียงแค่เขาเป็น V เนี่ยเขาก็มีราคาแล้วนะคะ มีราคากว่าตัวคาบูโตะทั่วๆไปนะคะซุปเปอร์คาบูโตะทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะถามถ้าจะถามว่าไอ้พวกซุปเปอร์พวกนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะออก V ไหมนะคะ ทุกต้นมีโอกาสที่จะออก V นะคะ อยู่ที่ว่า บางทีเนี่ยบางต้นนะคะ ตอนเล็กๆเขาออก V แบบนี้นะคะ แต่ว่าพอโตไปเนี่ย V เขาถูกไล่ลงไปแล้วแบบเขาอาจจะกลายเป็นคาบูโตะทั่วๆไปซุปเปอร์ทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าบางต้นเนี่ยตอนที่เขายังเล็กอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะแบบออกซุปเปอร์ธรรมดานะคะ แต่ว่าโตไปเนี่ยเขาก็อาจจะออก V ก็ได้ ตรงนี้ก็คือเราไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่แบบออก V เนี่ยก็คือราคาจะแพงแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมีบางตัวนะคะที่เขาเป็นแบบ แอสโตที่ไม่ใช่ซุปเปอร์คาบูโตะเขาก็สามารถออก V ได้นะคะ อย่าง ตัวเกลี้ยงๆทั่วๆไปเนี่ยสามารถออก V ได้นะคะ แล้วก็ยิ่งตัว V ที่แบบเขาออก V แบบเชื่อมต่อกันเนี่ยเขาก็จะยิ่งมีราคานะคะ ตรงนี้มุมเกษตรก็เอามาเปรียบเทียบนะคะ ให้เพื่อนๆดูให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ยิ่งเพื่อนที่แบบ หัดเพาะเมล็ดเองนะคะ ซื้อเมล็ดมาเพาะเองนะคะ ตัวไหนที่ออกด่างนะคะ ออก V นะคะ ราคาจะแพงนะคะ แล้วก็จะมี ตัวที่เป็น ปลาดาวนะคะ5ภูนะคะ ก็จะมีราคากว่าทั่วๆไปเนาะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ V ก่อนนะคะ ในเรื่องของ5ภูเอยอะไรเอยเดี๋ยวเราจะมาพูดอีกคลิปหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูลักษณะของแอสโตที่ออก V เป็นยังไงนะคะ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับมือเก่าอาจจะไม่มีประโยชน์นะคะหรือว่าคนที่ชำนาญแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีประโยชน์แต่มุมเกษตรเชื่อนะคะว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยก็เคยผ่านการเป็นมือใหม่นะคะ แล้วก็เพาะเมล็ดเองนะคะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะแยกประเภทของเขาออกได้ ก็คือเราก็ดูเป็นแอสโตเห็นก็เป็นแอสโตเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาศึกษานะคะ เราจะรู้ว่ามันมีหลายราคานะคะ แล้วก็มีหลายแบบนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับ แอสโตวีแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะหาเวลานะคะ มาทำคลิปเกี่ยวกับแอสโตรวมๆให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็เพื่อนๆที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ V แล้วก็ถ้าเกิดว่า V ของมุมเกษตรเนี่ยมีชื่อย่อยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้นะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเองยังไม่เจาะลึกใน รายละเอียดของแอสโตรเท่าไหร่นะคะแต่ก็สามารถพอที่จะแยกออกได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะคะตัวไหนมีราคาตัวไหนเป็นตัวทั่วๆไปแบบพื้นฐานได้นะคะวันนี้ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆแค่นี้ก่อนเนาะแล้วยังไงนะคะถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่ามีอะไรจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ